สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับพี่น้องครับ เฝ้าจังหน่อยครับมื้อนี้เลิกงาน2 ทุ่มครับพี่น้องบ่มีเวลา จะมาถ่ายบรรยากาศเลิกงานให้พี่ๆน้องๆเบิ่งครับอยู่ที่โรงงานนะครับพี่น้อง อยู่โรงงานผมนะครับ
对呀，ตัวคงป่า
2 ทุ่มครับพี่น้องสมมุติเลิกงานนะครับเลิกงานดึก เวลาบ่ค่อยมีถ่ายคลิปเลยครับพี่น้อง คอมเมนต์ก็ยังบ่ได้ตอบครับพี่น้องหลายมื้อแล้ว นี่ก็เลิกงาน2 ทุ่มนะครับ2 ทุ่มผมก็ตอกบัตรเลิกงานแล้วก็ออกมาก่อนนะครับหน้าบริษัท แต่ว่าในบริษัทบ่กล้าครับพี่น้องบ่กล้าถ่ายย่านเพิ่นว่าให้นี่ครับ พวกรถใหญ่ก็จะจอดอยู่นี่ครับนี่เป็นคนไทยครับรถใหญ่ก็จอดข้างนอกข้างในก็มีครับพี่น้อง คนหลายครับในโรงงานนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็จะบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปบ่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์ปานใดครับพี่น้อง นะครับ เลิกงานดึกครับเดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ให้เบิ่งจักหน่อยครับแรงงานไทยเฮาครับพี่น้องกำลังเลิกงานครับ ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าครับพี่น้อง มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าพุ่น ไปแล้วบ่าวปอนไปแล้ว พุ่นกำลังเลิก2 ทุ่มพี่น้อง2 ทุ่ม กลับบ้านกลับบ้านกลับหอพัก นี่พี่น้องกำลังเลิกงาน ฝนก็กำลังจะตกมื้อนี้ช่วงนี้พายุเข้าครับฝนตกตลอดเลย ฝนตกตลอด ยามเพิ่นว่าฟ้าวๆฝนสิตกแล้วฟ้าวกลับบ้านนั่นเพิ่นว่า บ่มีคลิปถ่ายคลิปจักหน่อยก่อน <laughs> น้องกำลังกลับ เลิกงาน อ้าว หน้าโรงงานพี่น้องหน้าโรงงาน พาชมบรรยากาศนะครับพี่น้อง หน้าโรงงาน บรรยากาศก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องเลิกงานนี่ บางคนก็ออกเร็วบางคนก็ออกช้านะครับแล้วแต่งานไผงานมันแต่ว่า มื้อนี้มาได้เร็วจักหน่อยครับพี่น้องมื้อนี้ งานผมแล้วเร็วผมก็ออกมาตอกบัตรแล้วก็เฝ้าออกมาก่อนหมู่นะครับ รถยังคันได้เปียวครับพี่น้องรถจอดอยู่ข้างในพุ่นล่ะมาถ่ายคลิปพาชมบรรยากาศจักหน่อยครับพี่น้อง คลิปก็อาจจะบ่ยาวนะครับพี่น้องนี่ครับ เพิ่นมาเพิ่นก็จะมาถ่ากันอยู่แบบนี้ครับพี่น้อง จะออกไปนี่ประมาณ50 เมตรครับพี่น้อง50 เมตรก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาลงถนนใหญ่นะครับโรงงานผม นะครับ ก็จะกะดึกเพิ่นก็จะเข้างานไปนะครับพี่น้อง2 ทุ่ม ฝั่งนี้ก็จะเป็นซอยตันครับพี่น้อง นะครับ ไปทางนี้ก็จะเป็นซอยตันนะครับ พอเป็นนี้เป็นซอยตันก็ต้องออกมาทางนี้อย่างเดียวนะครับ เป็นซอยโรงงานนะครับ โรงงานอุตสาหกรรมนะครับ นะครับ ก็จะเป็นซอยนะครับในนี่ก็จะบ่มีบ้านพักคนนะครับ พี่น้อง บ่มีบ้านพักคนก็จะเป็นโรงงานเบิดนะครับ แถวนี้จะเป็น ซอยที่ว่ามีแต่โรงงานครับพี่น้องนี่นะครับ ก็จะค่อยๆออกมาทีละคนสองคนนะครับ พี่น้อง แต่ว่าช่วงแรกๆมันก็จะไล่กันออกหลายจักหน่อยครับนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปเอารถก็จะได้กลับแล้วครับพี่น้องฝนก็จะตกแล้วนี่ครับ นี่ครับบรรยากาศตอนแลงๆช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปบ่ได้ตอบคอมเมนต์นะครับพี่น้อง นี่ครับมืดแล้วครับพี่น้อง2 ทุ่มข้างหลังนี่ก็เป็นโรงงานกันครับพี่น้องครับ นะครับจะขออนุญาตไปเอารถแล้วครับพี่น้องเอารถแล้วก็จะเลิกงานเพื่อนนะครับ กลับแล้ว มันนี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศเลิกงานนะครับ คลิปกับบ่ยาวครับช่วงนี้เวลาบ่ค่อยมีครับ ก็จะบ่เข้าไปเลิกครับพี่น้องยันเพิ่นว่าให้บ่เข้าไปเลิกในโรงงานยันเพิ่นว่าให้ครับ จะอยู่แถวหน้านะครับยันเพิ่นว่าให้ถ่ายในโรงงานนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องก็จะบ่เข้าไปข้างในนะครับยันเพิ่นว่าให้จะอยู่แถวหน้าโรงงานนะครับ นี่ครับเอากลับก่อนครับหัวหน้ากลับก่อนถ่ายคลิปจังหน่อยก่อนบ่มีคลิปจังเนี่ย <laughs> นี่ครับหัวหน้าแผนกผมครับ คนไทยครับพี่น้องนี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับน้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม นะครับครับ สวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่ๆน้องครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแผนกเฮ็ดไก่ควงคือกันนะครับพี่น้องนะครับ ฝั่งนี้นะของผมนี่ก็ของผมจะเข้าไปข้างในครับพี่น้องของผมนี่จะเข้าไปข้างในจังหน่อยครับพี่น้องครับ นี่ครับประมาณนี้ครับพี่น้องครับครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่ๆน้องครับ